ถ้าพูดถึงธุรกิจ MLM เนี่ยหลายๆคนเขาคงจะมีภาพลบเกิดขึ้นในหัวทันที หรือว่าส่วนใหญ่ก็จะมองเป็นเรื่องของที่ไม่ดีไม่ดีมากกว่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอะตัวบริษัทหรือว่าตัวสินค้าก็ไม่ได้มีผลไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลย แต่ว่าเป็นที่ตัวบุคคลมากกว่าใช่ไหม จริงๆผมเองก็เป็นคนที่เคยแอนตี้ธุรกิจประเภทนี้มาก่อนนะครับ แล้วก็มีทัศนคติที่ไม่ดีกับธุรกิจประเภทนี้ แต่จริงๆแล้วคือกับบุคคลกับกลุ่มคนมากกว่านะครับ พอมาคิดดูดีๆแล้ว เออเราไม่ได้ไม่ชอบตัวธุรกิจหรือว่าไม่ได้ชอบสินค้านะ แต่ว่าสิ่งที่เราเจอเนาะประสบการณ์ที่เราเคยเจอทำให้เรามีทัศนคติที่ลบกับธุรกิจประเภทนี้นะครับ แล้วทีนี้ ผมจะไม่ได้มาเล่านะว่าจะมาเปิดใจทำอะไรได้ยังไงหรือประวัติผมเป็นใครนะครับ แต่ว่าซีรีส์เนี้ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในธุรกิจที่ผมได้ศึกษามาเนาะศึกษาในธุรกิจ MLM นะครับหรือว่าธุรกิจที่เป็นรูปแบบการตลาดแบบเครือข่าย แล้วก็จะเอามาเล่าให้ฟังเนาะไม่ได้ลงไปที่ยี่ห้อไหนนะครับแล้วก็หลายๆคนที่เข้ามาทำธุรกิจหรือกำลังสนใจธุรกิจพวกนี้เพราะว่าหรือแม้ว่าเคยทำมาแล้วแล้วเลิกไปหรือทำแล้วก็ลบไปเลย ก็คือเข้ามาเพราะว่าเข้าใจนะมันมองว่าเอ้ยที่แรกเราก็มองว่ามันเป็นโอกาสอะลองศึกษาดูใช่ไหมแต่พอมาเข้ามาเจอนะครับบอกเลยว่าส่วนใหญ่ที่เจอมาเนี่ยก็คือคำว่า upline ใช่ไหมครับไปเจอ upline ที่เขาก็บอกตรงๆเลยว่าเจอ upline ไม่ดีหรือว่าเจออ่าประสบการณ์ไม่ดีต่างๆไม่ว่าจะเป็นการโดนตื้อง้อขอขายถูกหลอกให้ไปฟังประชุมถูกบังคับซื้อปิดยอดหรือว่าเซาซีให้ซื้อหรืออะไรต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกไม่สะดวกใจไม่สบายใจหรือเสียความรู้สึกนะครับใช่ไหมอ่าทีเนี้ยคือหลายๆคนก็ยังคือเข้าใจอะว่ามองอะว่ามันเป็นโอกาสอะแต่มันติดเรื่องเนี้ยใช่ไหมมันก็เลยเกิดความสับสนขึ้นว่าเอ๊ะมันตกลงมันยังไงกันแน่แล้วก็การบอกต่อกันไปเนี่ยก็คือภาพลบเนี่ยมันก็จะค่อนข้างบอกไปไวกว่าใช่ไหมครับทำให้คนที่ไม่ได้รู้เรื่องหรือไม่ได้เข้าใจเองเนี่ยก็มองว่าธุรกิจประเภทนี้เป็นธุรกิจที่ไม่ดีเป็นแชร์ลูกโซ่บ้างเป็นอะไรบ้างแล้วไม่คิดที่จะทำหรือมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับชีวิตเรานะครับและแน่นอนว่าทุกอาชีพเนี่ยมันก็ต้องมีมืออาชีพแล้วก็ไม่มืออาชีพใช่ไหมครับซึ่งอะไรเยอะกว่ากัน ไม่มืออาชีพเยอะกว่าใช่ไหมมันเลยทำให้หลายๆคนเนี่ยก็สับสนด้วยว่าเอ๊ะสรุปแล้วอันไหนกันแน่ที่มันถูกใช่ไหมคนที่รู้จริงกับคนที่รู้ไม่ได้จริงหรือว่าไม่ได้รู้รายละเอียดมากเนี่ยเราไม่รู้ว่าคนที่มาสอนเราหรือว่าคนที่มาสปอนเซอร์หรือแนะนำเราเนี่ยเป็นคนที่เป็น professional หรือไม่ใช่ professional ถ้าบังเอิญเราไปเจอคนที่ไม่ใช่มืออาชีพมาตั้งแต่แรกเนี่ยให้เราแบบพยายามหลอกล่อให้ไปซื้อของไปสมัครไปฟังประชุมแล้วก็ลงทุนลงทุนลงทุนไปสุดท้ายไม่ได้อะไรเลยแล้วเขาก็ทิ้งเราแบบนี้ครับเราก็จะจำไปเลยว่าเราก็จะตีความเรียกว่าการ stereotype เนาะเหมารวมเลยว่าเออธุรกิจประเภทนี้มันก็เป็นซะอย่างเงี้ยเออยิ่งใครที่เจอหลายๆคนที่ไม่มืออาชีพเข้าเนี่ยก็จะยิ่งเป็นภาพจำที่ไม่ดีแล้วก็ขยาดไปเลยนะครับทีนี้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับธุรกิจนี้เนี่ยคืออะไรนะครับจริงๆส่วนตัวผมก็จะเปิดใจมาก็ได้ก็สิบปีเหมือนกันนะครับกว่าจะได้มาศึกษาจริงๆว่ามันคืออะไรกันแน่ก็มาเจอหนังสือเล่มนี้นะครับ Own Your Life เนาะก็ขอบคุณท่านอาจารย์กมลเวชนะครับเสิร์ชหาแกได้นะบน YouTube ที่ทำให้เราได้มาเจอหนังสือเล่มนี้นะครับ Own Your Life นะครับได้เข้าใจ ธุรกิจที่ใช้การตลาดรูปแบบเครือข่าย แล้วก็เข้าใจไม่เหมือนกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่ที่ทำธุรกิจประเภทนี้สอนกันด้วยนะครับ เขาบอกเลยว่าคนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เข้าใจธุรกิจเครือข่าย หรือเข้าใจแบบผิดๆ แล้วคนที่อยู่ในธุรกิจนี้เองกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่เข้าใจธุรกิจนี้ ซึ่งพอเราอ่านแล้วเนี่ยจริงด้วยนะครับ เดี๋ยวซีรีส์เนี้ยเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังเป็นประเด็นประเด็นเลยละกันที่สำคัญเนาะว่าเฮ้ยก่อนจะเริ่มเออหรือจะทำหรือไม่ทำก็แล้วแต่ แต่ว่าจะเอาความเข้าใจที่ถูกต้องมาให้นะครับ ก็การทำธุรกิจหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็ต้องเริ่มที่ความเข้าใจที่ถูกต้องก่อนใช่ไหมครับ อ่า เราจะอยู่ดีแบบจะลงทุนเลยแล้วเราไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์อย่างเงี้ย ก็คือเสี่ยงเต็มๆใช่ไหมครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนที่เอออยากจะลองศึกษาดูนะครับ ยังไม่ทำก็ได้ แต่ว่าอยากแบบเออพอมีเวลาว่างผมจะได้แบ่งเป็นคลิปสั้นๆให้ละกันนะครับ ว่า ลองศึกษาเรียนรู้จากซีรีส์ตรงนี้ดูนะครับ ว่าเฮ้ยธุรกิจ แอล เอ็ม จริงๆ เอ็ม แอล เอ็ม เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรและอะไรที่ไม่ใช่ แล้วก็วิธีทำธุรกิจพวกนี้จริงๆแล้วต้องทำยังไงถึงจะถูกต้องนะครับ เผื่อบางคนมีเพื่อนที่ทำอยู่แล้วเขาอาจจะทำไม่ถูกวิธีนะครับ เราจะได้เอาไปแนะนำให้เขาทำให้ถูกวิธีได้ มันจะได้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะครับ ไม่สร้างความไม่สบายใจแล้วก็จะได้ไม่เสียเพื่อนกันเนาะแล้วก็สุดท้ายคุณจะทำหรือไม่ทำนะครับ มันก็เป็นการตัดสินใจของคุณเองนะครับ ไม่มีใครบังคับได้ ผมแค่มาอธิบายให้ฟังจากสิ่งที่ทำมาแล้วก็ตำราที่อ่านบวกกันนะครับ ก็คือความรู้และประสบการณ์ที่ทำมาเนาะ ก็เอามาเล่าให้ฟังแชร์ให้กันเนาะ ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ เพื่อให้เข้าใจเฉยๆ แต่ว่าจะเอาความเข้าใจนี้ไปทำยังไงต่อ ก็แล้วแต่คุณเป็นคนตัดสินใจนะครับ ก็ฝากซีรีส์ มือใหม่หัดทำธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม เอ็ม แอล เอ็ม ไว้ให้ทุกคนด้วยนะครับผม